ร้อยครับต่อไปหมู่ที่ 5ครับเชิญหมู่ที่5แล้วผ้าห่มเรียบร้อยหรือยังผ้าห่ม เดี๋ยวผ้าห่มมาหมู่1 2 3 4 5 6 7โอเค หมู่ 5ครับอันนี้ใช่หมู่ 5เนาะต่อไปหมู่ 6แล้วก็หมู่ 7หัวหน้าโอเคขึ้นไปแล้วหัวหน้าผู้ลบสลับกัน เดี๋ยว สลับกันขึ้นไปสลับกันพี่หนุ่มไปยืนตรงนั้นแหละยืนด้วยกัน ยืนด้วยกันนั่นแหละ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนั่นแหละถือไว้ก่อน ยังไม่มอบก็ได้ โอเคดูกล้องครับ หัวหน้าป้ายออกหน่อย โอเค 1 2 3ดูกล้องครับโอเคครับเรียบร้อยครับ เชิญครับหมู่ที่ ไหนหมู่ที่ 6รับถุงยังชีพเสร็จแล้วนั่งโต๊ะก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับมานั่งโต๊ะก่อน รับถุงยังชีพเสร็จแล้วนั่งที่เดิมครับโอเคเชิญนะครับ มานั่งก่อนมานั่งก่อน เดี๋ยวท่านเสมียนตาขอถ่ายภาพก่อนครับ เชิญชาวบ้านช่วยชาวบ้านครับ โอเค เชิญนั่งก่อนครับ แดดหน่อยนึงครับแป๊บเดียวครับ โอเค น้องเหมยครับดูกล้องที่น้องเหมยนะครับน้องเหมย ดูกล้องครับ แล้วก็อีกหมู่หนึ่งใช่ไหมหมู่ที่ 7โอเคหมู่สุดท้าย เรียบร้อยครับหมู่ที่ 7ครับทีนี้เราเอาเก้าอี้บอกโอนเลยครับเดี๋ยวจะเชิญท่านนายอำเภอมอบผ้าห่มข้างล่างเคลียร์ข้างหน้าครับเหมยเคลียร์ โต๊ะเก็บโต๊ะออก ใช่ เดี๋ยวเราจะเชิญท่านนายอำเภอมามอบผ้าห่มข้างล่างครับ หมู่ที่ 7ครับเชิญครับหมู่ที่ 7พี่น้องที่มารับผ้าห่มครับหมู่ที่ 1อยู่ไหนหมู่ที่ 1ยกมือหน่อยหมู่ที่ 1หมู่ที่ 1หมู่ที่ 1เดี๋ยวเดินมาทางนู้นเด้อเดินไปทางนู้นแล้วก็ไปรับผ้าห่มแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมครับขอทางนู้นแหละ เชิญครับ เหมย ชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้าย โอเคครับยิ้มครับ 1 2 3ครับโอเคครับทีนี้เชิญท่านนายอำเภอในด้านล่างครับหัวหน้าส่วนทั้งหมดเลยครับ10 คนครับเชิญเลยครับพ่อกำนันมาด้วยครับ10 คนครับให้คุณนายกับนายอยู่ตรงกลางครับ อันนี้เรารอแป๊บเดียวครับเดี๋ยว เชิญครับไทยเวฟก่อนครับ10 ผืนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ครบแล้ว ครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบ หัวหน้าว่ารถมาทางนี้ หัวหน้าว่ารถมาทางนี้ ให้คุณนายกับนาย นะครับ หมู่ที่ 1 ครับ หมู่ที่ 1 เล็ก หมู่ที่ 1 เชิญเลย หมู่ที่ 1 พระองค์ ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อย หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 1 ก่อน หมู่ที่ 1 เอาเก้าอี้มานั่งเลยครับ ชาวบ้าน เก้าอี้ รับได้เลยครับ มาเลย มาตรงมาเลยครับ ตรงมาเลย ไป มาครับ มานี่ก่อน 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 เอาเก้าอี้ออกเอา โอเคครับ ครบหรือยัง ครบ โอเคครับ รับได้เลยครับ ออกทางนี้เลยครับ มาทางนี้ ทีนี้ มาทางนี้ ออกทางนี้ ทางนี้ เจ้าไปนั่งเก้าอี้ที่เดิมครับ ดึงออก
สอง
ครับ หมู่ที่ 2 พ่อหลวง หมู่ที่ 2 อยู่ไหน พ่อกำนัน พ่อกำนัน หมู่ที่ 2 พ่อกำนัน หมู่ที่ 2 อยู่ไหน พ่อกำนันไปเชิญเลย หมู่ที่ 2 อ่ะ หมู่ที่ 2 เชิญหมู่ที่ 2 ครับ
Really. ดูบรรยากาศนะ ว่าเราบรรยากาศเราเป็นจริงๆนะ